ขอสัมภาษณ์หน่อยต้นไม้ด้วย
ก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งค่ะจะคือตอนนี้ที่โคกกรวดอะค่ะจะมี ซี ไอ นะคะเป็นเอ่อ Community Installation นะคะที่วัดป่าสัมปตะนะคะส่วนหนึ่งซึ่งที่วัดเนี่ยโดยหลักๆแล้วจะมีแปลงสมุนไพรที่หลวงพ่อท่านได้ปลูกเอาไว้อยู่แล้วเราก็จะเอาตัวต้นฟ้าทะลายโจรที่เป็นต้นกล้าเนี่ยไปให้กับหลวงพ่อด้วยอะค่ะก็สักประมาณตอนวันนี้วันนี้รับมาสองร้อยต้นก็ว่าจะแบ่งให้หลวงพ่อไปปลูกประมาณประมาณหนึ่งร้อยต้นนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแจกจ่ายตามให้ประชาชนทั่วไปชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตามโรงเรียนหรือว่า สถานที่ที่พร้อมจะปลูกแล้วก็แต่จะมีหน่วยงานเอกชนก็คือทางปั๊มน้ำมันปตทเนี่ยก็จะรับผิดชอบจะไปปลูกให้แล้วก็จะแจกจ่ายให้ชาวบ้านอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วเราจะมีวิธีให้ความรู้ยังไงว่าต้นสมุนไพรตัวเนี้ยมันจะมีประโยชน์ยังไงกับชาวบ้านเมื่อเขาได้ต้นกล้าไปแล้ว
อ๋อ
เรามีคำแนะนำคู่ขนานไปด้วยไหมครับ
เออมัน ใช่ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะต้องปริ้นใบใบหน้าไปให้อะค่ะเรื่องวิธีการปลูกหรือว่าเมื่อปลูกแล้วเนี่ยถ้าการที่เราจะรับประทานเนี่ยทำยังไงจะไม่ให้เกินที่ที่ควรบริโภคต่อวันค่ะ ค่ะ ก็คือทางศูนย์โคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะคะก็จะมี add มีไลน์ให้ add นะคะซึ่งเมื่อที่เมื่อคุณได้ add ไปแล้วเนี่ยก็สามารถมารับต้นกล้าตัวฟ้าทะลายโจรได้ฟรีเลยค่ะค่ะก็มาช่วยกัน add กันเยอะๆนะคะ